สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแน่นอนเรามาพบกันนะครับ ผมมีล้อมือ2นะครับขอบ 20 นะครับ ราคาถูกราคาพิเศษนะครับ มาจัดโปรโมชั่นนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คุณลูกค้านะครับ ช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนก็ ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ อย่าลืมสวมแมสป้องกันทุกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะครับ ด้วยความห่วงใยจากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะไปชมนะครับฝากคนที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ถ้ากดแล้วก็ตามก้องล้อซิ่งไปชมกันเลยไปครับ
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with no one but me, yeah, baby. Come on. To my thick chicks down in Texas, all the way to New Orleans where the girls cook catfish. And in LA, every chick's an actress. Hollywood status with the shaded glasses. To Detroit, yeah, the place that I rest, where the ladies got asses and love lot sex. And Hot Atlanta, y'all, is one of the best, where they speak Southern slang and smoke la cess. And New York women are way too fresh, too much on your mind. Let me ease that stress. I wish you all were mine, it's so selfish. Maybe I'm feeling myself too much, I guess. But to my ladies all across the globe, in small towns that I don't even know, no, to all local international codes, whether you see me in streets or catch me at shows, I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with no one but me,
Yeah.
baby.
Now don't be trying to come around my girl acting like Mr. Friendly and steal the spotlight like Mr. Bentley. I spotted her like Spud McKenzie, and for them fake boobies, I paid them Benjis. Get your own. I got Paris, he got Nicky, he tried to get him a clone. He said, yeah, you know you got extra hoes and everything you do is extra cold. From the polo fleece to the Jesus piece. I got family in high places like Jesus' niece. Can I please say my piece? If y'all fresh to death, then I'm deceased. And this one here is a heat rock, spit like a beatbox, the way the beat rocks, new version of Pete Rock. Before that Benz, I get CL love, so I switch my girls around like 3L Dub. I'm calling.
Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself,
ครับผมมาพบกับร้านก้องล้อซิ่งนะครับวันนี้นะครับแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีก็มีล้อมือสองนะครับมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะเพราะว่าช่วงนี้นะครับโควิดนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่ร่วมรับชมคลิปนี้อยู่ก็ฝากดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะครับ ช่วงนี้เนาะก็โควิดระบาดหนักก็ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใช้อุปกรณ์ป้องกันสวมแมสแล้วก็พกเจลล้างมือด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงปรารถนาได้จากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะจ๊ะ วันนี้ มีล้อมือสองราคาถูกๆครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับเอามาจัดโปรโมชั่นให้ในราคาพิเศษพิเศษแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะครับ ขอบ 20 6รู139ครับใส่ได้หมดทุกรุ่นเลย ยกเว้นรถนิสสันรุ่นเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ขอบ 20 นะครับ กว้าง 9.5 ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ คู่ยางวูฟเวอรีนนะครับ ขนาดยาง 265 50 R20 เป็นปี 17 นะครับ ยางปี 17 เนาะตัวนี้ล้ออย่างสวยเลยครับเดี๋ยวดูสภาพนะครับเนี่ยล้อสวยเลยเนียนๆเลยนะครับเนี่ย ล้อไม่มีรอยเลยนะครับ ล้อสวยๆเลยนะครับก็ยางพอใช้งานครับยางพอใช้งาน ก็ดูสภาพไปทีละชุดทีละเส้นเนาะยาง ก็มีสวยคู่หน้านะครับ คู่หลังก็พอมีกินมาหน่อยนะครับนิดนึง ก็ชุดนี้นะครับจัดไปในราคาถูกๆแล้วกันเนาะชุดนี้เปิดไปในราคาเพียงนะครับ
7,999 บาทเท่านั้นครับคุณลูกค้าครับ
ก็มาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีของแถมให้ด้วยนะครับ 8,000 นะครับมีของแถมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบเบรกครอบดุมให้4ล้อแล้วก็น็อตสีเลยครับ24 ตัว ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีแดงครับ สามารถเลือกสีได้นะ ถ้าตจวก็ 8,500 พร้อมส่งนะครับตจว 8,500 บาทพร้อมส่งครับ ราคาถูกๆบอกเลยครับ ราคาถูกๆให้รีบเลยนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับจัดโปรโมชั่นให้นะครับ ราคาถูกแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนแม็กอยู่นะครับอยากได้ในราคาถูกๆสภาพดีๆ บอกเลยครับชุดนี้ไม่มีแตกไม่มีซ่อมนะครับรับประกันโดยร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ รับประกันให้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ คิดจะตีเทิร์นก็ต้องวิ่งมาที่ร้านเท่านั้นนะครับจะตีเทิร์นต้องวิ่งมาที่ร้านเท่านั้น บอกเลยครับล้อยางสวยๆเลยนะครับ เนี่ย เนียนๆเลยครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ล้อนะครับส่วนยางก็พอใช้งานครับก็ไม่ถือว่าสวยมากนะก็พอใช้งานนะครับ ก็มาที่นี่ของแถมครับเหมือนเดิมครับ ไม่ชอบสีแดงตัวนี้ผมเอามารีวิวให้ดูเป็นสีแดงนะถ้าไม่ชอบสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็บอกไปเลยครับถูกมากครับราคานี้เนาะ7,999 บาทถูกมากครับหรือว่า 8,000 เท่านั้นเอง บอกเลยครับพร้อมจบก็ 0837695438 ครับสำหรับใครที่จะเทิร์นครับดูคลิปนี้อยู่ก็ add ไลน์มาได้นะครับหัวมุมบนด้านขวานะ 0837695438 เพราะว่าID ไลน์หรือว่าค้นหาเบอร์โทรก็จะเจอเลยร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ก็พิกัดร้านก็มาง่ายๆนะครับบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ก็มาไม่ถูกก็ 0837695438 ครับ ติดถนนใหญ่เลยเส้นสุขุมวิทนะครับ ขาออกชลบุรีนะครับ มุ่งหน้ากทมครับ ตอนนี้คือรถกำลังสวนมาคือมุ่งหน้าเข้ากทมครับ นี่คือไฟแดงนะครับ ไฟแดงค่ายนวมินทร์ไฟแดงขนส่งครับ ก็ร้านก็อยู่ตรงข้าม แขวงการทางชลบุรีนะครับ ก่อนถึงขนส่งต่อใบขับขี่ครับนี่สังเกตนะครับจะมีนะฮะยักษ์เขียวยืนอยู่หน้าร้านนะครับ ก็พิกัดร้านนะครับมาง่ายนะครับบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับชุดนี้จัดโปรโมชั่นให้ราคาถูกๆนะครับ 8,000 บาทครับมาที่ร้านใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับ ส่วนตจวนะครับ 8,500 บาทส่งให้ได้ทั่วไทยเลยนะครับ สำหรับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ฝาก คุณลูกค้านะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะเพราะว่ารีวิวถ้าใส่แมสแล้วเสียงมันจะไม่ชัด อันนี้ก็คืออยู่คนเดียวนะครับ ก็เลยรีวิวก็สามารถถอดแมสได้เนาะก็ไปไหนมาไหนก็ดูแลสุขภาพได้ด้วยนะครับ ก็ด้วยความห่วงใยจากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปพร้อมกับล้อสวยๆชุดนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปวิดีโอล้อมือสองคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งสวัสดีครับ